สวัสดีค่ะ Admin Ploy กลับมาอีกแล้วนะคะ ทักทายทุกคนที่กำลังมองหาหนังสือดีๆอ่านอยู่ วันนี้แอดมินมีหนังสือที่น่าสนใจมากมาแนะนำค่ะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า ดาวในน้ำ เขียนโดยคุณ JittiRain เป็นนิยายที่พูดถึงเรื่องราวของความเหงาและความรักที่ซับซ้อนค่ะ เริ่มต้นจากเรื่องราวของเมืองน่านที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย แต่กลับมีตัวละครหลักคนหนึ่งที่ชื่อว่า คนตัวเล็กที่คือจุดศูนย์กลางของความสนใจ แต่ในความเป็นจริง เขากลับรู้สึกเหงาเกินกว่าที่ใครจะคิดค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเขาต้องเผชิญกับการจากไปของเหนือนคิน ซึ่งเป็นคนที่เขาเกลียดมาตลอด เวลาที่เขาต้องอยู่กับความรู้สึกนี้มันทำให้เขาต้องตั้งคำถามว่า การเกลียดสามารถเปลี่ยนเป็นความรู้สึกอะไรได้บ้างกันนะคะ ในครั้งแรกที่เหนือนคินจากไป เขาไม่รู้สึกถึงความสูญเสียอะไรมากนะ แต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อเวลาผ่านไป เขากลับมาคิดถึงคนนี้อยู่เรื่อยๆ เริ่มเข้าใจว่าความเหงาได้เปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่มีต่อเหนือนคินอย่างไรค่ะ ความเหงาที่เกิดขึ้นนั้นค่อยๆ ทำให้ความเกลียดกลายเป็นความคิดถึง และเป็นการเติบโตของความรู้สึกที่ลึกซึ้งขึ้นค่ะ แค่ตัวละครคนตัวเล็กนี้มันก็บอกถึงความซับซ้อนในใจของมนุษย์ได้อย่างลงตัวค่ะ การเข้าใจและให้อภัยเป็นสิ่งที่ยาก แต่เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับมัน เราก็อาจจะได้พบกับความหลากหลายของอารมณ์และความรู้สึก คำพูดสุดท้ายในหนังสือที่บอกว่า บางทีความเหงาก็ทำให้เรารู้จักความรักที่แท้จริง ยิ่งขับให้เรื่องราวนี้รู้สึกมีพลังและเปี่ยมด้วยอารมณ์ค่ะ สำหรับเนื้อหาของหนังสือก็สะท้อนถึงความต้องการของผู้คนในการเข้าใจตัวเองและคนอื่นได้ดีค่ะ ความซับซ้อนของความรู้สึกและการมีความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังทำให้มันน่าติดตามอย่างมาก ตัวละครคนตัวเล็กนั้น เราเห็นการเติบโตและพัฒนาการในด้านอารมณ์ของเขาอย่างชัดเจนเลยค่ะ ทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงไปกับตัวละครได้ง่ายๆ และสนุกไปกับเส้นทางอารมณ์ของเขาค่ะ แอดมินชอบมากตรงที่การถ่ายทอดอารมณ์ของผู้เขียนสามารถทำให้ผู้อ่านรู้สึกเข้าใจลึกๆ ถึงความเจ็บปวดและการเปลี่ยนแปลงในใจของตัวละคร แต่ก็มีจุดที่อาจรู้สึกว่าเนื้อเรื่องช้าไปบ้างแบบไม่ต้องรีบ แต่ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำความเข้าใจเรื่องราวอย่างลึกซึ้งค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนที่กำลังมองหาความจริงในความรู้สึกของตัวเอง หรือคนที่กำลังมองหาการเข้าใจคนอื่นค่ะ หากคุณสนใจลองอ่านหนังสือที่ Admin Ploy แนะนำในวันนี้ แอดมินแนะนำให้ลองหามาอ่านดูนะคะ เพราะมันน่าสนใจจริงๆ แล้วถ้าคุณอ่านแล้ว รบกวนคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยนะคะ ว่าคุณรู้สึกอย่างไรบ้าง ไปอ่านกันเถอะค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชม และถ้าชอบก็กดถูกใจ กดติดตามช่องให้ Admin Ploy ด้วยนะคะ ลิงก์สั่งซื้อหนังสืออยู่ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ